วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า 2 ตัวนี้ครับ นี่ Dartzone นะครับ กดสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงนะครับ เสียงแน่นมากครับตัวนี้ถึงว่ามันจะคลาสสิกแต่ก็เป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับ มีลูกให้ 4 ลูกเลยนะครับ นี่ กลับมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะบอกว่าเวลายิงต้องกดวาล์วตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่ตัวนี้นะครับตะกร้าแรกนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีนะครับ นี่ถัดมานะครับ dartzone Lancer นะครับ Lancer นะครับนี่ตรงนี้จะไม่มีถ่านใดๆเลยนะครับ ก็คือโหลดลูกแล้วก็ยิงเลยนะครับนี่กดวาล์วตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ยิงนะครับนี่ตัวนี้นะครับหล่อเท่มากครับ เวลาที่เรายิงนะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนตามไปด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ ตัวนี้จะไม่แถมลูกให้นะครับ นี่ต้องกดสั่งซื้อที่ตะกร้านะครับนี่นะครับ ตัวนี้เท่ๆมากเลยครับ ทุกคนนี่เบามือมากนะครับ ตัวนี้นะครับกดสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงนะครับนี่นะครับ ตัวนี้หมุนได้นะครับนี่เสียงดังฟังชัดมากครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะพังเร็วนะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าเกรด A นะครับนี่กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่คลาสสิกเหมือนกันนะครับ ไม่มีถ่านไม่ใส่ถ่านอะไรนะครับ นี่ตัวนี้ texture ของเขานะครับนี่กดตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ยิงนะครับนี่ตัวนี้มีลูกให้ 4 ลูกนะครับ นี่ส่วนตัวนี้ไม่มีลูกแถมมาให้นะครับ ต้องซื้อลูกเพิ่มนะครับ ทุกคนฟังเสียงนะครับ ทุกคนนี่ครับ เสียงดังฟังชัดมากเลยครับ สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ